ถูก
เตะแค่ขาหน้าขาเดียวแล้วยืนให้เป็นการ์ดก่อน
นะ โอเคยกขาหน้าขวาได้ นั่งหัวช็อป ยืนห่างยืนห่างห่างรอก็ได้ไม่เป็นต้องถูกโอเค
ห้ามเตะขาหลังนะ
โอเคถูกต้องเทน ประมาณ
ห้ามเตะขาหลังลูก
เราเตะเป้า 2 2พันขาหน้าโอเค
ขาหน้าขาหน้า
โอเค
เฮ้ย ปวดหัวเลยพันหัวหัว
เออ ฟังไม่เอาสลับกาเตะนี้ไม่เอาขาหน้าต้องเป็นยกขึ้นเตะเลยยกลงเตะ 2 2
พันหัวสิบหัวสิบพัน
โอเคถูก
พันหัวสิบ
หันขาเดียวด้วย
คุณเราให้เป็นขาหน้า
หัวสิบหัวสิบหัวสิบ
มาหยุด ชนผลักเตะนี้นับเป็นขาหลังขาหน้าเล่นห่างๆกันก่อนห่างๆยกเอื้อมเตะเข้าไปเอื้อมเตะเข้าไป โอเคเนี่ยปลายเล็บโดนไหมโดนอยู่ ให้มีความมั่นใจก่อนเลย มองเป้าหมาย อีกรอบหนึ่ง
คือว่าลดการระยะโดดไม่ดีการระยะโดดไม่ดี
ดัง โอเค ไปชึกไม่จำเป็นต้องแลกอย่างเดียวดูคิดดิพร้อมไปปุ๊บ แลกเทนโอเคถูก โอเคใส่พลิกแต้มพัน
หลังละหลังละ ขาหลัง
ขาหน้า
เตรียมแล้ว
โอเค สองคนละสอง เดี๋ยวยังสับขา อย่าสับยกเตะเลยยกเตะเลย ถูก
ไปใช่
โอเค
ขาหน้าเจ๊
มา
พันปวดขาหลัง
ขาหน้า
ยกแล้วจะทำอะไร
จะถีบก็ถีบเตะก็เตะเป็นเต็มที่ไป
อย่าทำแค่เดียวพอทำให้มันได้หมด
โอเคเต็มสอง โอเค
ก็อย่าทำอันเดียวด้วย
เล่นอย่าวิ่งใส่อย่าวิ่งใส่อย่าวิ่งใส่ ยาวยาวเข้าไปวิ่งใส่วิ่งใส่โอเค โอเคเต้นสอง น้องยกตัวเลย ยืนห่างยืนห่างอย่าวิ่งใส่อย่าวิ่งใส่ยืนห่าง ห่างไว้ห่างไว้ โอเคถูกต้องเต้น
ไม่มีขาหลัง
วิ่งใส่วิ่งใส่โอเค เริ่มหยุดนะน้อง
รอคนนั้นก่อน
เตะเลย ถูกต้อง โอเคหัวหัว ถูกโอเค อย่าวิ่งไปอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
ไอ้ทีเดียวก็วางแล้วคู่นั้นน่ะ
ขาค้างหน่อยขาค้างหน่อยขาค้างขาค้างเลยขาค้างเลย
ได้ทีมถูกต้องโอเคเต้นเกือบถึงแล้ว
สวย
โอ้โหขาหลังเลยไปต่อต่อ จับทีบจับทีบแล้วทีบแล้วเตะแล้วเตะเอาไปเตะเข้า จับทีบจับทีบถูกต้องจับทีบถูกต้อง
เข้าไปสอนบ้างได้ไหมเข้าไปสอนบ้างได้ไหม
อย่ารอเดียวอย่ารอเดียว
เข้าไปสอนบ้างได้ไหม
ไม่
แต้มตามเราเลยเราเลย
โอเคโดนชนไปอีก
แต้มตามเรา
มันเลยไปหมดเลย
ยกรอ
นะ มั่นใจนี่ไม่มีความมั่นใจเลย
เข้าดีแต้มตามเข้า
ไม่ถึง ไม่ถึงช้า ยก ไม่มีแต้ม
ย้ำได้ย้ำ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 
ชมพู่บางขวัญหยุดอย่าบางขวัญเดี๋ยวเตะใหม่ ไม่สู้ ให้เวลาคิดให้เวลาคิด การเต้น15 วิ5 4 3 2 11กันไม่มีความมั่นใจเลย10 9 8ออกไปออกไปพยายามพยายามพยายามไม่มันก็ไม่โดนออกข้างออกเลยหมดเลย10 9 ขา8 7 6 5 4 3 2 1มา เต้นเยี่ยมเต้นลงเต้นลงเต้น เอาไหวมาพร้อมสี่ โอเค ไปสู้
ไอ้ชุด
9 3พยายามอย่าชนพยายามอย่าชน
หลังหรือเปล่า
พยายามอย่าชนพยายามอย่าชน
ย้ำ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 
โอเคเต้นถูกต้อง10 แต้ม10 แต้มคืน
อย่าขาหน้าขาหน้าขาหน้าเดียวขาหน้าเดียวไม่ใช่ขาหลัง
อย่าชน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  โอเค10 แต้มเต้น10 แต้มคืน
ขาหลัง
ยืนห่างไว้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 ถูก
ไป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 
โอเค10 แต้มเต้น
ใช่มันใช่ไม่ใช่ดันเตะภาพเตะไม่ใช่ไม่ได้เขาเตะอะไร
เอาลูกโอเค10 แต้มตอม ยก
โล
ได้ยกท็อปได้ยกท็อปได้ยกท็อปได้10 แต้มเต้น
หน้าไม่ใช่ขาหลัง
ยังไงยังไง เร็วเร็วเร็ว ตอมเข้าไปก็โดนอยู่ห่างยกเข้าไป อยู่ห่างยกเข้าไปโอเค อยู่ห่าง
ขวาย้ำเลยย้ำย้ำด้านบนอ่ะย้ำย้ำย้ำ
อยู่ห่างห่างห่างเลยห่างเลยอยู่ห่างยกเข้าไป
หาต้องหาจังหวะยก
รอละรอนะ
โอเค
โอเค
พลิกแต้มถูกต้องอยู่ห่างห่าง
หัวหัว เนี่ยหัวเนี่ย
ห่างห่าง อยู่ห่างยกเข้าไปอยู่ห่าง
หาจังหวะก่อนหาจังหวะก่อน
เทเทลุก อยู่ห่างห่างห่าง
กันด้วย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 
ฮึบฮึบฮึบ
ที่ซ้อมมา
ฮึบฮึ
ซ้อม
กันหัว
บเทนำบ้าง ไปยกล่างขาข้างเลย ขาหน้าช้อนได้ขาหน้าช้อนได้ขาหน้าช้อนได้ ขาหน้าขาหลังชิดขาหน้าเข้าไปขาหลังชิดขาหน้า
หน้าหน้า
ขาหลังชิดขาหน้าขาหน้ายก ขาหลังชิดขาหน้าขาหน้ายก
รอ
ต่อต่อวาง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 หัว
ยิ้ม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 
ต่อ
เร็วๆนี้เร็วๆนี้ใช่ไหมเนี่ย
โอเคไป
ขาหน้าสำคัญ
มายก
หน้า ไป
เวลานับแล้วกรรมการ
5 4
สวยสวยสวย
3
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
2 1อะไรก็ได้อะไรก็ได้อะไรก็ได้
เรียบร้อย
10
บีแล้วอ่ะบีแล้วอ่ะ
10 9
แล้วมันโดดไหมอ่ะ
8เตะหัว10แต้มเหมือนเดิมนะเตะหัว10แต้มเหมือนเดิม
สไลด์อย่างนี้สไลด์อ่ะ
เตะหัว10 แต้มเหมือนเดิม7 6เอา back kick ให้10แต้มด้วยเอา back kick ให้10แต้ม5 4
ก็เลยแจก
3 2 1
นี่อย่าร้อง
1ใครได้หัวก่อนจบเลยใครได้หัวก่อนจบเลย
ไม่มีไม่มี
ต่อต่อต่อ
ต้องเร็ว
ต่อ
จะได้ไม่ต้องไปสนใจ
ลุกไปสู้
แบบดี
เฮ้ยหัวแรกหัวแรกกันหัวแรกกันไม่นับต่อสู้
ก็
สไลด์หัวสไลด์หัว
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว
ตรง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 
บาย
สู้สู้เกือบแล้วปั๊มเกือบแล้วเกือบไปสู้ สู้ โอเคมา ตึ๊บโตลง